แค่พอหัวขึ้นใกล้บักบักบอด บักบอดแนมบ่เห็น บักเปแนมเห็นก็เลยฮ้องว้าขึ้นมาเลยตะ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 ตาบอดกับคนขาเป เป็นหมู่ไปมาไปไสมาไสนำกันตลอดอาศัยพึ่งพากันตลอด มื้อนั้นเพิ่นพามื้อหนึ่งเพิ่นพาเปอย่าทิ่มกูอย่าทิ่มกูสิล่ะ อันนี้ ก็บ่แม่นไผ ก็คือบักเปติดอ่างก็ย้อนสติของเฮาล่ะมันบ่พากันไปลงเรือพี่น้อง ลงเรือพาย ให้บักบอดนั่งข้างหน้านั่งอยู่หัวเรือ ให้บักเปนั่งอยู่ท้ายเรือ บัก บักเปติดอ่างก็ฮู้อยู่ว่าคนติดอ่างมันเว้าจั่งใด ในขณะที่บักเปพายเรือไปพายเรือไปบัดนี้ เรือกำลังสิลอดเข้าท้องสะพานพี่น้อง ให้บักบอดก้มหัวลง แต่บักเปว่าติดอ่างเว้าบ่ทันเนาะ ว่าสิเว้าว่าสะพานก็ว่าตะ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 จั่งซี้นะ บักเปก็เว้ากว่าสิเว้าออกว่าสะพานเนี่ย หัวบักบอดไปชนกับคอสะพานแล้วพี่น้อง บักบอดก็เลยใจร้ายให้บักเป เพราะว่ามื้อหลังเจ้าของฮู้ว่าเจ้าของติดนำเอาธรรมะมาบอกสู่พี่น้องฟังคือเก่า โดยเฉพาะเรื่องที่คาอยู่เมื่อวาน ก็คือเรื่องคนตาบอดกับคนขาเปล่ะโตนลงน้ำเลยพี่น้อง พอโตนลงน้ำปุ๊บบักเปฮ้องออกพอดีเลยว่าตะเข้ว่านี่ พอบักบอดว่าว่าอ่างละอย่าให้มันมาจ่อ ให้บอกตั้งแต่มาไกลๆพุ่นน่ะโตนลงน้ำเลยพี่น้อง พอโตนลงน้ำปุ๊บบักเปฮ้องออกพอดีเลยว่าตะเข้ว่านี่ พอบักบอดว่าว่า มื้อนี้สิได้มาเว้าให้ฟัง เรื่องคนตาบอดกับคนขาเป ที่เหลือแล้วที่มาซอยมาเต็มน้ำก้นพี่น้อง เปอย่าทิ่มกูอย่าทิ่มกูสิล่ะ อันนี้ ก็บ่แม่นไผ ก็คือบักเปติดอ่างก็ย้อนสติของเฮาล่ะมันบ่เปอย่าทิ่มกูอย่าทิ่มกูสิล่ะ อันนี้ ก็บ่แม่นไผ ก็คือบักเปติดอ่างก็ย้อนสติของเฮาล่ะมันบ่เคเท่านั้น บักพอบักเปฮ้องว่าตะเข้เท่านั้นบักบอดก็เลยว่าฮ้องใส่บักเป ถ้าก่อนบักเปถ้าก่อน คนตาบอดกับคนขาเปเป็นหมู่กันพี่น้อง ยามคนตาบอดสิไปไสก็อาศัยคนขาเปบอกทางให้ คนขาเปสิไปทางใด เรือกำลังสิลอดเข้าท้องสะพานพี่น้อง ให้บักบอดก้มหัวลง แต่บักเปว่าติดอ่างเว้าบ่ทันเนาะพี่น้องบ่ให้บักเปติดอ่าง คันบักเปติดอ่างในเรื่องทั้งราวทั้งทั้งสิ้นสิบ่เกิดขึ้นดอกพี่น้อง ตาบอดกับคนขาเป เป็นหมู่ไปมาไปไสมาไสนำกันตลอดอาศัยพึ่งพากันตลอด มื้อนั้นเพิ่นพามื้อหนึ่งเพิ่นพา บักเปติดอ่างก็ฮู้อยู่ว่าคนติดอ่างมันเว้าจั่งใด ในขณะที่บักเปพายเรือไปพายเรือไปบัดนี้ แค่พอหัวขึ้นใกล้บักบักบอด บักบอดแนมบ่เห็น บักเปแนมเห็นก็เลยฮ้องพาขึ้นมาเลยตะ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 พี่น้องบ่ให้บักเปติดอ่าง คันบักเปติดอ่างในเรื่องทั้งเล่าทั้งทั้งสิ้นสิบ่เกิดขึ้นดอกพี่น้อง ใส่คนตาบอดอุ้มไปพี่น้อง สติกับปัญญามันอาศัยพึ่งพากันบัดนี้ให้บักเปเป็นคนพาย บัดนี้บักเปติดอ่างพี่น้องตาบอดกับคนขาเป เป็นหมู่ไปมาไปใส่มาใส่นำกันตลอดอาศัยพึ่งพากันตลอด มือนั้นเพิ่นพามือหนึ่งเพิ่นพาฟังไปแล้ว คันบ่ใดยังบ่ทันเข้าใจย้อนไปฟังอีกมื้อหลังเด้อพี่น้องย้อนไปฟังอีกเทื่อ บัดนี้ คน สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมพี่น้อง นำเอาธรรมะมาบอกสู่พี่น้องฟังคือเก่า โดยเฉพาะเรื่องที่คาอยู่เมื่อวาน ก็คือเรื่องคนตาบอดกับคนคาเปล่ะ พอมื้อหลังไปอีกบัดนี้ พอมื้อหลังไปอีกบัดนี้ ในขณะที่บักเปพายเรือไปเพื่อก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ ให้บักบอด สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมพี่น้อง อ่างละยายมันมาจ่อ ให้บอกตั้งแต่มาไกลๆพุ่นนะจังซี่ล่ะ แต่สติกับปัญญาเป็นรูปร่างจังใดเขาจึงเปรียบเหมือนคนตาบอดกับคนคาเป เมื่อวานก็ฟังเบาให้โตนลงน้ำเลยพี่น้อง พอโตนลงน้ำปุ๊บมามาเปห้องออกพอดีเลยว่าตะเข้วันนี้ พอบักบอดว่าว่าตะพี่น้องบ่ให้บักเปติดอ่าง คันบักเปติดอ่างในเรื่องทั้งเล่าทั้งทั้งสิ้นสิบ่เกิดขึ้นดอกพี่น้อง สมบูรณ์ พอสติของเฮาบ่สมบูรณ์พอเฮาเฮ็ดหยังไปนั่น กว่าสติเฮาสิฮู้ทันน่ะมันเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วพี่น้องแค่พอหัวขึ้นใกล้บักบักบอด บักบอดแนมบ่เห็น บักเปแนมเห็นก็เลยฮ้องพาขึ้นมาเลยตะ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  บัดนี้สำคัญที่สุดคือสติอะ ว่าสิเว้าว่าสะพานก็ว่าตะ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 จังซี่นะ บักเปก็เว้ากว่าสิเว้าออกว่าสะพานเนี่ย ตาบอดกับคนขาเป เป็นหมู่ไปมาไปใส่มาใส่นำกันตลอดอาศัยพึ่งพากันตลอด มือนั้นเพิ่นพามือหนึ่งเพิ่นพาตาบอดกับคนขาเป เป็นหมู่ไปมาไปใส่มาใส่นำกันตลอดอาศัยพึ่งพากันตลอด มือนั้นเพิ่นพามือหนึ่งเพิ่นพาเคเท่านั้น บักพอบักเปห้องว่าตะเคเท่านั้นบักบอดก็เลยว่าห้องใส่บักเป ถาก่อนบ่เปถาก่อนเปอย่าทิ่มกูอย่าทิ่มกูสิล่ะ อันนี้ ก็บ่แม่นไก ก็คือบักเปติดอ่างก็ย้อนสติของเฮาล่ะมันบ่แค่พอหัวขึ้นไกลบักบักบอด บักบอดแนมบ่เห็น บักเปแนมเห็นก็เลยฮ้องฟ้าขึ้นมาเลยตะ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 โตนลงน้ำเลยพี่น้อง พอโตนลงน้ำปุ๊บบักเปฮ้องออกพอดีเลยว่าตะเข้ว่านี่ พอบักบอดว่าว่าใส่คนตาบอดอุ้มไปพี่น้อง สติกับปัญญามันอาศัยพึ่งพากัน บัดนี้สำคัญที่สุดคือสติอะ ฟังไปแล้ว คันบ่ได้ยังบ่ทันเข้าใจย้อนไปฟังอีกมื้อหลังเด้อพี่น้องย้อนไปฟังอีกเทื่อ บัดนี้ คน บักบอดก็นึกว่าคอสะพานคือเก่าเฝ้า มื้อนี้สิได้มาเว้าให้ฟัง เรื่องคนตาบอดกับคนขาเป ที่เหลือแล้วที่มาซอยมาเต็มน้ำก้นพี่น้อง พี่น้องบ่ให้บักเปติดอ่าง คันบักเปติดอ่างในเรื่องทั้งเล่าทั้งทั้งสิ้นสิบ่เกิดขึ้นดอกพี่น้อง อ่างละอย่าให้มันมาจ่อ ให้บอกตั้งแต่มาไกลๆพุ่นน่ะเคเท่านั้น บักพอบักเปฮ้องว่าตะเคเท่านั้นบักบอดก็เลยว่าฮ้องใส่บักเป ถาก่อนบักเปถาก่อนนั่งอยู่หัวเรือ บักเปมันคนพาย ก็เฮ็ดไปคือเก่าละบัดนี้ แต่ในขณะที่บักเปพายเรือไปพายเรือไปเนี่ย โตนลงน้ำเลยพี่น้อง พอโตนลงน้ำปุ๊บบักเปฮ้องออกพอดีเลยว่าตะเข้ว่านี่ พอบักบอดว่าว่าสมบูรณ์ พอสติของเฮาบ่สมบูรณ์พอเฮาเฮ็ดหยังไปนั่น กว่าสติเฮาสิฮู้ทันน่ะมันเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วพี่น้อง บักเปก็บอกว่าเออๆมื้อหลังสิบ่บอกสิบ่ให้จ่อจังซี่ดอก เว้าตลกกันยังดีเด้ เรือกำลังสิลอดเข้าท้องสะพานพี่น้อง ให้บักบอดก้มหัวลง แต่บักเปว่าติดอ่างเว้าบ่ทันเนาะโตนลงน้ำเลยพี่น้อง พอโตนลงน้ำปุ๊บบักเปฮ้องออกพอดีเลยว่าตะเข้ว่านี่ พอบักบอดว่าว่า บักเปติดอ่างก็ฮู้อยู่ว่าคนติดอ่างมันเว้าจั่งใด ในขณะที่บักเปพายเรือไปพายเรือไปบัดนี้แค่พอหัวขึ้นใกล้บักบักบอด บักบอดแนมบ่เห็น บักเปแนมเห็นก็เลยฮ้องฟ้าขึ้นมาเลยตะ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  พอมือหลังไปอีกบัดนี้ พอมือหลังไปอีกบัดนี้ ในขณะที่บักเปพายเรือไปเพื่อก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ ให้บักบอด บัดนี้สำคัญที่สุดคือสติอะ บัดนี้ให้บักเปเป็นคนพาย บัดนี้บักเปติดอ่างพี่น้องใส่คนตาบอดอุ้มไปพี่น้อง สติกับปัญญามันอาศัยพึ่งพากันเปอย่าทิ่มกูอย่าทิ่มกูสิล่ะ อันนี้ ก็บ่แม่นไผ ก็คือบักเปติดอ่างก็ย้อนสติของเฮาละมันบ่พากันไปลงเรือพี่น้อง ลงเรือพาย ให้บักบอดนั่ง